Counting double digit thousands.
สวัสดีครับนี่พวกทุกท่านครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนการสมัคร Minecraft นะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์เล่นต่างๆนะฮะก็ เออผมก็ได้เป็น skin Spider-Man Black นะฮะ โอ้โห พิมพ์มั่วๆยังได้นะฮะ วิธีการตั้งชื่อให้กด enter นะฮะ แล้วมันจะเขียนใช่ไหมให้ให้ยินดีต้อนรับพิมพ์ตามมันนะฮะ ให้พิมพ์ตามมันนะฮะ R E G I S T E R นะฮะให้เขียนให้เขียนตามมันตรงนี้นะฮะมันจะเขียนให้ และรหัสผ่านสองครั้งนะฮะ จากนั้นให้กดห่างไปนะฮะ ให้ใส่รหัสที่คุณจำได้ ย้ำให้คุณจำได้นะฮะ อ่า เสร็จแล้วให้กดห่างนะ แล้วหนึ่งสองสามสี่นะผมจะตั้ง แป๊บ ก็จะใส่แบบนี้ฮะหนึ่งสองสามสี่นะ แล้วก็กดอีกหนึ่งสองสามสี่นะครับ มันต้องกดสองครั้งนะฮะ แต่ถ้าเราจะ login แล้วก็ login นั้นนะแค่นั้นนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ login เสร็จแล้วได้ปกตินะฮะ วิธีการ login นะฮะ แบบเราเข้าแล้วเออแบบวันถัดไปอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้ เออ แป๊บ รีบบอก และจากนั้นนะตอนตอนวันถัดมานะให้กดตรงนี้เหมือนเดิม กดตรงนี้แล้วแล้วเขียน L O G I N นะฮะ มันจะพิมพ์ให้เองแล้วกดห่างนะ แล้วคุณก็ให้พิมพ์รหัสที่คุณจำได้นะที่สมัครเอาไว้แล้วนะ นี่ฮะ คุณไม่ต้องกดสองครั้งนะฮะ ก็กดให้ครั้งเดียวพอ แค่นั้นพอนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะ คลิปนี้มาช้าๆ มาแบบคลิปแบบเช้าๆนะ เพราะเอ้ยไม่ใช่ เร็วๆนะฮะ เพราะว่าเพื่อนผมแบบจะเล่น Minecraft ไง ก็บ่นว่าไอ้ตีตีทำให้หน่อยตีแต่ แต่แต่แต่ทำให้หน่อยนะฮะ เสียคนตีมาก นะก็คลิปนี้ขอจบนี้ให้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ